การ์ตูน Lovely Sakura ตอนความฝันอันยิ่งใหญ่ของเชอรี่ EP ที่ 4 แน่ใจแล้วเหรอเชอรี่ ว่าจะไม่กลับไปที่บ้านคุณพ่อน่ะ หนูยังไม่พร้อมจะกลับไปที่นั่นจริงๆค่ะพี่ก้าว ก็ได้ แต่ถ้าสบายใจแล้วเชอรี่ต้องกลับไปนะ เพราะว่าต้องเรียนหนังสือ คุณแม่คะ อย่าโกรธเชอรี่เลย ขอให้เชอรี่กลับไปพักใจที่บ้านสักพักเถอะค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่ก้าวที่พาเชอรี่มาส่งที่บ้าน พี่ก้าวจะกลับเลยก็ได้นะคะ
อ้าว นั่นเด็กที่ไหนกันน่ะ แก้วใจ น่ารักดีเหมือนกันนะ
คุณวินัยคะ นั่นคือเชอรี่ ลูกสาวของฉันที่เกิดกับคุณหมอทศวรรษนะคะ แม่ ผู้ชายคนนี้เป็นใครกันคะ เชอรี่ แม่ขอโทษที่ไม่ได้บอกหนูตั้งแต่แรก เขาคือสามีใหม่ของแม่ คุณวินัยจ้ะ ไม่จริงนะอย่าบอกนะคะ ที่คุณแม่ผลักไสไล่ส่งหนูไปอยู่กับคุณพ่อ เพราะเรื่องนี้ ไม่ใช่นะเชอรี่ ที่แม่ทำแบบนั้น เพราะอยากให้หนูมีอนาคตดีๆ ได้เรียนสูงๆ ไม่ใช่หรอก คุณแม่โกหก เชอรี่ มานี่เถอะ มากับพี่ พี่ก้าวคะคุณแม่เขาไม่รักหนูแล้วใช่ไหม เขาเห็นหนูเป็นส่วนเกินแล้วใช่ไหมคะ เชอรี่ อย่าคิดอะไรแบบนั้นเลย เชอรี่ยังเด็ก อาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องของผู้ใหญ่ จากนี้ไปแม่เขาคงไม่กอดหนูแล้ว พี่นี่ไงเชอรี่ พี่จะกอดเชอรี่เอาไว้เอง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสุดท้ายเชอรี่ก็ต้องกลับมาที่นี่ เชอรี่ ฟังพี่นะ เชอรี่เป็นเด็กผู้หญิง อยู่ร่วมกับพ่อเลี้ยงน่ะ มันไม่ควร
ขอบคุณมากนะ ที่พาลูกสาวฉันมาส่งที่นี่ ปัทมาลูกเบาใจเถอะ ปัญหาที่เกิดขึ้น พ่อรู้เรื่องหมดแล้ว แล้วก็เคลียร์ให้ลูกแล้ว
ถึงคุณพ่อจะดีกับฉันขึ้นมาบ้างแล้ว แต่สายตาที่เหลือของคนบ้านนี้ก็ยังคงเหมือนเดิม คุณหมอทศวรรษงั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ได้เดินทางดีๆ ไปเข้าบ้านกันเถอะลูก ตกลงว่าต่อไปนี้กฎเกณฑ์ของบ้านเราก็คือตามนี้
แต่คุณพี่หมอทศวรรษคะ
หยุดแม่ชิชบาคำสั่งของฉันก็คือคำไหนคำนั้น และอย่าให้มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้อีก
คุณหนูเชอรี่ ผมขอโทษจริงๆครับ นายชิดคนนี้ผิดไปแล้ว
ไม่หรอก นายชิด นายลุกขึ้นเถอะจ้ะ นายทำเพื่อคุณแม่ของนาย คนที่ผิดก็คือทอแสง
ผมละอายแก่ใจเหลือเกินครับ
ขอให้ฉันได้อยู่อย่างสงบสุขในบ้านหลังนี้สักวันหนึ่งเถอะ
สวัสดีจ้ะยายคุณหนูบ้านนอก
นี่เธอสองคนคิดจะมาหาเรื่องอะไรกับฉันอีก ยังไม่เข็ดใช่ไหม
หน่อยนางนี่ พอคุณพ่อให้ท้ายมาทำเป็นพยองกับพวกฉัน
เอาเลย แต่อย่าลืมกฎของคุณพ่อล่ะ ถ้าใครทะเลาะกันในบ้านหลังนี้ จะไม่ได้รับเงินเดือนของเดือนนั้นทั้งเดือน ฉันน่ะมันคนจน ฉันมีทักษะการเอาตัวรอด ไม่ได้รับเงินสักเดือนก็ไม่เป็นไรหรอก แต่พวกเธอน่ะ
หน่อยนางเชอรี่ นี่แกเอาเรื่องนี้มาขู่พวกฉันเหรอ
ใช่ คนฟุ้งเฟ้ออย่างพวกเธอ แค่อาทิตย์แรกก็ไม่รอดแล้ว
คุณแม่คะคุณแม่
เอะอะอะไรกันสองคนนี้
นั่นน่ะสิลูก วิ่งกันมาเนี่ยมีอะไร นางเชอรี่ค่ะ มันขู่พวกเราว่าพวกเราน่ะ จะไม่ได้รับเงินเดือนจากคุณพ่อถ้าพวกเราไปทะเลาะกับมัน จริงค่ะคุณนาชิชบา
นี่ทั้งสองคน ไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอกนะจ๊ะ คุณพี่หมอทศวรรษน่ะ บอกว่าห้ามทะเลาะกันในบ้านหลังนี้ ไม่ได้บอกว่าห้ามทะเลาะกันข้างนอกซะหน่อย
แต่หนูกลัวว่าคุณพ่อจะรักจะหลงมัน แล้วก็ยกทรัพย์สมบัติให้มันน่ะ
นี่แม่ทอแสง ไม่ต้องไปคิดมากเรื่องนั้นหรอกจ้าเป็นเด็กเป็นเล็ก เรื่องทรัพย์สมบัติน่ะ ยังไงก็ต้องเป็นของพี่ชนวัฒน์เขาทั้งหมด
อ้าว คุณพี่สจีคะ พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
นี่แม่ชิชบา หล่อนลืมไปแล้วหรือไง ว่าลูกชายคนโตของฉันเรียนอยู่เมืองนอกน่ะ แล้วฉันก็เป็นเมียหลวงมาก่อนเธอ เด็กๆ สามัคคีในการซ้อมเต้นกันนะจ๊ะ วันงานโรงเรียนการแสดงจะได้ออกมาดีๆ
อารมณ์เสีย ไม่รู้ทำไมคุณครูจะต้องเลือกยายนี่มาอยู่กลุ่มการแสดงเดียวกับพวกเราด้วย ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ทอแสง ถ้ามันทนได้ก็ให้มันทนไป เราแกล้งมันที่บ้านไม่ได้ แต่เราแกล้งมันที่โรงเรียนได้นี่คะ
พอเลย พวกเธอทั้งสองคนน่ะ ฉันทนฟังอยู่นานแล้วนะ
นี่ไม่ใช่เรื่องของตัว จะเข้ามาแสเพื่ออะไรเนี่ย
ก็พวกเธอมัวแต่ทะเลาะกัน ไม่ซ้อมการแสดงสักที จะไม่ให้ฉันแสได้ยังไง เชอรี่ มานี่มา ฉันจะคอย support เธอเอง ต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวสองคนนี้ ขอบคุณมากนะ มัดไหม ป่ะ ไปกินข้าวกลางวันพร้อมกับฉัน นี่เธอไม่กลัวสองคนนั้นเขามาบูลลี่เธอไปด้วยหรอ ไม่ no สน no care เลย
ใหญ่นั่น อยู่ดีไม่ว่าดีอยากมา tag team กันนัก สาดน้ำมาลงไปให้โดนมันทั้งคู่นั่นแหละชมพู ได้ค่ะ จัดไปเลยค่ะ พี่ทอแสง
เอ๊ะ เชอรี่ ข้างบน ระวัง โชคดีนะเนี่ยเชอรี่ที่พวกเรากระโดดหลบมาทันน่ะ
ใช่ เธอสองคนน่ะ โชคดี แต่ผอ.น่ะ โชคเลยเนี่ย เปียกโชคเลย ข้างบนใครสาดน้ำลงมา ไปพบกันที่ห้องปกครองเดี๋ยวนี้
อะเอาไงดีคะ สวยแล้วค่ะพี่ทอแสง ก็เธอเป็นคนสาดไม่ใช่เหรอชมพู อ้าวทำไมเอาตัวรอดแบบนี้ล่ะคะ
<laughs> ฉันเพิ่งเข้าใจคำว่าให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นถึงตัวก็วันนี้เอง
ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะก้าวกวี ลูกน่ะจะต้องมาดูแลบริษัทคุณพ่อ
แต่คุณแม่ก็ทราบว่าผมอยากเป็นตำรวจ ผมอยากเรียนตำรวจครับ
แต่คุณพ่อเขาสั่งแกเอาไว้ก่อนตายนะ
ผมขอโทษจริงๆครับคุณแม่ แต่ชีวิตเป็นของผม ขอผมเลือกทางเดินเองเถอะ
ก้าวกวี หยุดเดี๋ยวนี้นะ
คุณพ่อครับ อย่าโกรธผมเลย ให้ผมได้ทำตามความฝันของตัวเองเถอะครับ
อ้าวผู้กองก้าวกวี วันนี้มาแต่เช้าเลยนะครับ
ก็ผมน่ะ รักในหน้าที่แล้วก็อาชีพที่ผมทำอยู่นี่ครับ
ทานอะไรมาหรือยังครับเนี่ย
สารภาพตามตรงนะ มื้อเช้าเนี่ยผมทานมั่งไม่ทานมั่งครับ ได้ไงล่ะคะผู้กอง แบบนั้นเนี่ยใช้ไม่ได้เลยนะ ไปทานข้าวเช้ากันเถอะค่ะ
ว้าว มีสาวมาชวนถึงสอนอเลยนะครับผู้กอง
เชอรี่ชวนทั้งทีคงปฏิเสธไม่ได้ อรุณสวัสดิ์นะจ๊ะ
แหมที่อย่างนี้ยอมไปกินนะครับ
เอ๊ะดาบนี่แซวเก่งจริงๆ ตอนนี้เชอรี่ของเราก็โตเป็นสาวแล้วนะคะ และขอต้อนรับสมาชิกใหม่เข้าสู่หมู่บ้าน Lovely Sakura ค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ